ชนชาติลาวผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณเทพชัยว่าเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่มากในอดีต ไม่ว่าจะเป็นภาษามีลายมือเขียนของตัวเองนะฮะภาษาพูดของตัวเองชัดเจน มีข้าวปลาอาหารของตัวเองวิธีประกอบอาหารที่ดังๆไปทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นลาบเป็นอะไรต่างๆนี่อาหารอีสานนะอาหารอีสานคืออาหารลาวเมื่อกี้อาจารย์สมเกียรติได้พูดแล้ว ลาวนี่แยกเป็นลาว ลาวกลางลาวพวน ลาวเฉียงลาวเวียง นะฮะอยู่ตามที่ทั้งหมดคือลาวแต่ว่าคำว่าลาวพวนที่อุดร ลาวกลางที่โคราชลาวกาวที่อุบล มารวมกันแล้วเราลบคำว่าลาวออกกลายเป็นอีสาน ซึ่งความจริงอีสานก็คือลาวนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีการแยกกันหลังจากฝรั่งเศสเข้ามาแบ่งประเทศเราเท่านั้นเองเพราะผมจึงเรียนว่า ชนชาติเชื้อชาติลาวแล้วกันเป็นเชื้อชาติชนชาติที่ยิ่งใหญ่มากทั้งภาษาทั้งวัฒนธรรมทั้งความรักกันแต่ว่าคนกรุงเทพซึ่งเศรษฐกิจดีกว่าเงินมากกว่าเนี่ยก็มักจะเอาความเจริญความได้เปรียบของตัวเองเนี่ย ไปดูถูกดูแคลนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคนไทยคนกรุงเทพนะฮะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดบางทีเนี่ยเป็นคนละอย่างกับที่คนลาวเขาคิดเราเคยคิดว่าเราเป็นพี่ความจริงไม่ใช่นะความจริงลาวนี่เกิดก่อนมาก่อนใหญ่ก่อนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคิดกันให้ดีเพราะฉะนั้นผมคิดตรงนี้ต้องควรจะเข้าใจกันในความรู้สึกของ